สวัสดีวันนี้กับสูตรดีๆที่ช่วยแก้ปัญหาปวดฟัน ฟันเป็นรูฟันแมงมีกลิ่นปากด้วยสมุนไพรในครัวง่ายๆ ใครก็สามารถทำได้ฟังให้จบแล้วทำตามค่ะ
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็เข้าสู่ขั้นตอนการทำเลยนะคะมนแนะนำให้ใช้กระเทียมไทยค่ะ เน้นว่ากระเทียมไทยถามว่ากระเทียมจีนใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะ ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ว่าสรรพคุณดีๆในกระเทียมไทยมนบอกเลยว่ามันชัดเจนค่ะ เราก็จะทำการปอกเปลือกออกให้หมดแบบนี้นะคะ ปอกออกให้หมดเลยค่ะ หนึ่งครั้งที่ทำใช้ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสาม กลีบทำแล้วถ้าใครบอกว่าไม่อยากจะทำต่อวันมนแนะนำให้ทำแล้วแช่เย็น โดยใส่กระปุกปิดฝาไว้ได้ สองถึงสาม วันค่ะ อย่าทำให้มากเกินกว่านั้น เพราะสรรพคุณดีๆที่ควรพึงมีจะหายไปสำหรับการทำทิ้งไว้นานๆค่ะ แล้วก็ครั้งเนี้ยที่มนทำมนก็จะทำสำหรับเก็บแช่เย็นประมาณ สองถึงสาม วัน มนบอกเลยว่าสูตรนี้ดีจริงค่ะ ทำแล้วใช้ไม่เกินครึ่งชั่วโมง อาการปวดที่มันปวดหนักๆจะทุเลาขึ้นและค่อยๆหายไปใน สอง วัน ใครที่มีปัญหากลิ่นปาก ใครที่มีปัญหาฟันเป็นรูรำมะนาดเหงือกบวม แค่ทำสูตรนี้ใช้ดีจริงค่ะ หลังจากที่มนทำการปอกเปลือกและล้างให้สะอาดแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการโขลก ถ้าใครไม่มีครกก็ใช้วิธีการบุบได้นะคะ แต่ถ้าใช้ครกมนบอกเลยว่าสรรพคุณดีๆจะเข้ามาเจือปนและไม่ทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าค่ะ มันมีชิ้นมีก้อน มันจะทำให้รสชาติของสมุนไพรดีขึ้น แล้วเราก็จะเติมเกลือ เกลือที่ใช้จะเป็นเกลือป่นหรือเกลือเม็ดก็ได้นะคะ ซึ่งมนจะใช้เป็นลักษณะเกลือเม็ดโดยประมาณ ใช้โดยประมาณนะคะ ถ้าใส่มากก็จะเค็มไป ส่วน แต่ถ้าไม่มีจริงๆเราก็สามารถที่จะใช้เกลือป่นได้ค่ะ เกลือป่นจะช่วยทำให้รสชาติของกระเทียมดีขึ้น เราจะโขลกจนมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เป็นน้ำแฉะๆเหนียวๆเหมือนกับตอนช่วงที่เราทำเพื่อใช้ทำอาหารเลยค่ะ หลังจากนี้เราก็สามารถที่จะใช้ได้แล้ว และสามารถที่จะเก็บใส่กระปุกและแช่เย็นไว้ได้อย่างที่มนแนะนำค่ะ เข้าสู่ขั้นตอนการใช้สำหรับมนเวลาใช้มนจะใช้ร่วมกับผ้าก๊อซซึ่งถ้าใครไม่มีก็สามารถที่จะไปซื้อที่ร้านยาใกล้บ้านได้นะคะ ที่มนใช้ร่วมกับผ้าก๊อซเพราะมันง่ายมันจะไม่ทำให้สมุนไพรที่เราทำนี่นะคะ กระเทียมมันกระจุยกระจายไปทั่วซึ่งบางคนก็ไม่ชอบที่จะให้มันไปอยู่ปนในช่องปาก เราก็ใช้วิธีการทำแบบนี้และห่อค่ะ ห่อแล้วเราก็จะนำไปกัดนะบริเวณที่ฟันปวดนะบริเวณณบริเวณฟันที่เป็นร่องเป็นรูค่ะ เราสามารถที่จะใช้ได้เลยหลายคนที่ลองมาหลายสูตรนะคะ ลองใช้แค่กระเทียมกับเกลืออย่างที่มนแนะนำนี้ แล้วนำไปกัดนะบริเวณที่ปวด บริเวณที่เป็นแผลเป็นร่องฟันมีรู แล้วก็เหงือกบวมค่ะ ลองทำแล้วใช้ดูกัดทิ้งประมาณ สองถึงสาม นาที มลบอกเลยว่าดีชัดเจน และถ้าใครที่ไม่สะดวกไม่มีผ้าก๊อซจริงๆ อยากจะใช้นี่นะคะ แล้วก็สะดวกและง่ายก็ใช้คัตเติ้ลบัดแบบนี้ค่ะ จิ้ม จิ้มลงไปแล้วก็นำไปอุดในร่องฟัน ในซี่ฟันในช่วงที่เราปวดหรือเป็นรำมะนาดหรือนี่นะคะ มีอาการเหงือกบวม หรือใช้ทาบริเวณซี่ฟันเพื่อให้ฟันที่มีกลิ่นปากค่ะ ลดกลิ่นปากได้ หลายคนอาจจะเถียงว่ากระเทียม หลายคนอาจจะมีคำถามและคำพูดย้อนแย้งว่ากระเทียมกลิ่นแรงมากขนาดแค่กินยังทำให้ ปากเหม็นเลยแล้วถ้าเราใช้แปรงแทนยาสีฟันจะทำให้กลิ่นปากหายจริงหรือค่ะ ลองดูสิคะ ลองสัก สองถึงสาม วัน แปรงก่อนที่เราจะใช้ยาสีฟันปกติ ขัดฟันด้วยนี่เลยกระเทียม ก่อนที่เราจะใช้ยาสีฟันปกติแล้วบ้วนปาก มันบอกเลยว่าจะทำให้ปากสะอาดลดกลิ่นปาก รำมะนาด ฟันบวม เหงือกบวม อาการปวดฟันจะดีขึ้นแบบเห็นชัดเจน
ใครที่มีปัญหาช่องปากปวดฟัน อย่างที่มนบอกค่ะ ใช้ทำแบบนี้เนาะ แล้วก็แหย่เข้าไปเลยค่ะ ทิ้งไว้ สองถึงสาม นาที มนบอกเลยว่าอาการปวดค่ะ อาการที่มันรู้สึกว่าเป็นรำมะนาด หายเป็นปลิดทิ้ง กัดไว้แบบนี้นะคะ รสชาติไม่ได้แย่ มนบอกเลยไปทำใช้กันดูและหายจริงๆค่ะสำหรับสูตรนี้ และถ้าใครที่จะใช้แบบคัตเติ้ลบัดแบบนี้นะคะ สามารถที่จะแหย่ และใช้ได้เลย มนบอกเลยว่าดีจริงค่ะ ถ้าชอบเคล็ดลับดีๆ สาระดีๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สูตรดีๆที่ทำใช้แล้วดีจริง อย่าลืมบอกต่อค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ